ในเนื้อหานี้จะเป็นเนื้อหาของคอร์สเปิดร้านนะครับ ก็จริงๆแล้วต้องบอกเลยว่าตามชื่อเลยครับคอร์สเปิดร้านนี่คือเป็นคอร์สตามชื่อเลย ก็คือนั่นหมายความว่าพอพอทุกท่านเรียนจบแล้วเนี่ยมีวัตถุประสงค์เดียวคือเปิดร้านผ้าม่านเป็นเถ้าแก่เป็นเถ้าแก่เนี้ยให้ได้ ทีเนี้ยการเรียนการสอนของเราจะเป็นอย่างนี้นะครับ ในภาคเช้าเนี่ยมันจะเป็นในส่วนของการบรรยาย ให้เห็นว่า เราต้องทำอะไรบ้าง สิ่งหนึ่งที่ผมจะบอกพวกเรานะครับว่าพวกเราเรียนไปเนี่ยพวกเราไม่ต้องคิดเลย พวกเราอาจจะบอกคืออะไรวะเรียนไม่ต้องคิด คือผมบอกอะไรทำตามเลย แล้วพอสุดท้ายมันจะวิ่งไปสู่ร้านผ้าม่าน วิ่งไปสู่เถ้าแก่เถ้าแก่เนี้ยที่พวกเราต้องการเป็นเลย คือทำตามเลย มันไม่ใช่แบบว่ามานั่งฟังบรรยายแล้วแบบอืมเขาก็สอนดีนะเออเขาพูดดีนู่นนี่นะพอเรียนจบกลับไปเอ๊ะแล้วฉันจะเริ่มยังไงต่อวะ มันไม่ต้องกลับไปงงไงฮะ ไม่ต้องกลับไปงง อะไรที่ผมพูดก่อนทำก่อนเลย นะครับ เริ่มต้นอย่างนี้ เริ่มต้นอย่างนี้ต่อต่อต่อไล่ไปสุดท้าย จบออกไปมีร้านผ้าม่านเลย ดังนั้นภาคเช้าเนี่ยจะเป็นในเรื่องในส่วนของที่สิ่งที่พวกเราจะต้องรู้ อย่างเช่น เรื่องการเปิดร้าน การขอแคตตาล็อกนะครับ รวมไปถึงพวกเรื่องของการติดต่อบริษัทต่างๆ การเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ เรียนเรื่องผ้า เรียนเรื่องราง นะครับ แต่ทีนี้พอช่วงบ่ายเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของ part การคำนวณล้วนๆเลย เพราะฉะนั้นก็รูปแบบการเรียนจะเป็นประมาณนี้ ไม่เข้าใจตรงไหนถามได้เลย บรรยากาศคือสบายๆ ทุกคนพื้นฐานเดียวกันนะครับถาม